ได้
อืม
มีรถด้วยนะเซิร์ฟเนี้ย
ดีนะก็ได้มาฟาร์มในแรกแก้ เปลี่ยนในใจอย่างว่า จะไม่ยอมแพ้
ก็ไม่แน่นะเราอาจจะเป็นตำนานบุกเบิกอีกครั้งก็ได้
อืม
<laughs> คนกลับมาเล่นเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วมันไปอยู่อะไรกันวะโรนัลโดสองเอ้ยหนึ่งอ่ะ70กว่าคนเลยอ่ะ
เออ
โอ้
มันไปลุมกันอยู่ยังไงวะแคนลงแคนลงอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ไม่พอแคนกันเหรอ เฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยอะ
หุยอุ้ยมีบอสอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ ใช่อ่ะ
เออเมืองที่เราทิ้งเอาไว้เนี่ยแกเข้ามายัง
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงใจเย็นเจ๊ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเลย
แกเข้ามายัง
ใจเย็น
เข้าแล้วเข้าแล้ว
กำลังเข้ากำลังเข้า
เฮ้ยดีนะ7 โมงเช้าไม่มืด เฮ้ย
ผมเป็นนาเข้าแคดบูดโนสไนด
แช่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 
ีที่มันเขียน no
แต่ภาพมันก็ยังสวยอยู่เว้ย
SNP อ่ะมันปรับไฮได้ปรับอัลต้าลองปรับดิแสงเงาเต็ม
โอ้พี่บอกแค่ปรับแค่ไฮพอแล้ว
โอ้ปรับอัลต้าได้เกมนะ
ปรับไฮพอแล้ว
เฮ้ยมีคนมาเว้ยเฮ้ยมีคนมาเว้ย ยิงมันรีไหมเนี่ยอย่ายิงนะตายนะ
ไหน เอาเจ๊เหรอเอาเจ๊เหรอ
<laughs> อย่ายิง
ใช่เปล่า
อย่ายิงครับ
เอาดีๆ
ผมเองครับอย่ายิงครับ
เอาดีๆง้างปืนรอนะ
อย่ายิงครับ
ง้างปืนรอแล้วล่ะ
เฮ้ยไม่มีของนะเว้ย อย่านะไม่มีของ
เจ๊ตีดี
ยังไม่ได้ทำอะไรไหม
ครับตีดี
เดี๋ยว อ๋อรับตี้นึกว่าแต่อย่าตีดีเออแล้วไป
เออ เนี่ยเห็นอะไรในมือไหมเห็นอะไรในมือไหม
อะไรวะ เฮ้ยอะไรเหลืองเหลืองอ่ะ
พี่
<laughs>
<laughs>
นั่นน่ะบอสนู่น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 
โอ้มันได้ฝึกอะไรเนี่ยโอ้ฝึกทำไม
เอามีให้ฝึกด้วยเหรอ
เออโอ้เพื่ออะไร
ตี้ไม่ตี้นัดอ่ะ อ้าวพิมพ์ภาษา
โอ้
ไหน
ไทยได้ด้วยเหรอตายซะอะไรเนี่ย
ไหนใครพิมพ์ไม่มี
นี่
เอาแล้วไปแล้วให้ทำยังไงต่อเนี่ยเอาแล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออแล้วนัดอยู่เซิร์ฟไหนเมื่อกี้เราอยู่ฮ่องกงนะ
กด เดี๋ยวกดออกก่อนกดออกก่อน กดออกก่อนใช่เมื่อกี้เข้าฮ่องกง
เซิร์ฟเซิร์ฟ
โอ้ฮ่องกงเจ็ด
ฮ่องกงฮ่องกงเซิร์ฟหลัก
เจ็ด
ถ้าปรับเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะเขียนเซิร์ฟหลักแล้วก็มันจะเขียนว่าเทเลบูด
อืม
โนสไน
อืม
โนเอ็น เอ้ย no SNP
อืมอืม
อันนั้นคือ no สไนไม่มีสไน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ว้าวโอ้เหรอโอ้เหรอ
<laughs> 70
เจ๊ดีไปไหน
ฉันมีแค่18เม็ดเองนะ
โอ้แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกจะได้นี่ไง
เอ้ยมันปืนมันลั่นปืนมันลั่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันจะตบแกนะ โอ้โอ้เฮ้ยฉันจะเอามีดตบมันฉัน อย่าตบกู
เจ๊ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน
เจ๊
มันมีแค่15นัดเอง
เจ๊ยิงยิงเลยยิงเลยเลือดมันจะไอ้นี่แล้วมันจะรีแล้ว ยิงเลยยิงเลย
หมดแล้วหมดแล้วชิบหายแล้วกู
เอาหมดแล้วเหรอ
อีฉันเอายาเก็บไว้ด้วย <laughs> ขอโทษขอโทษ
โอ้ โอ้
ไปอยู่ที่สูงสูงก่อน
ย อะไรวะ
เอ้ย
นี่จะตายนะตายนะ
ไม่ตายหรอก
เฮ้ย
เพื่อนกันน่ะ
ไหนเข้าไปที่อะไรวะเช่าเซิร์ฟเวอร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เซิร์ฟหลักอ่ะนี่เขียนว่าเซิร์ฟหลัก บอสวิ่งตามมาปะโอ้ตามมาเอง
ตามมาสิจ้า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอฆ่าบอส
มันไม่มาแล้วปะเอ้ยมาจ้าพี่ ลูกพี่มา ฉันคือตอนที่ว่าเก็บของแล้วฉันก็เก็บทุกอย่างจริงๆนะไม่เหลืออะไรเลย
เออเออผมเก็บทุกอย่างเลยมีแค่ปืนนั้นน่ะ
อ๋อเจอแล้วเซิร์ฟ โนสไนโอเค
มันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
เออใช่เทเลโบ
อยู่ตรงนี้มันจะตบปะวะตบแน่นอนเอาเลือดไหลอีกกู
อืม
มองเท่งแน่นอน
เจ๊มียาปะล่ะเอายาไป
ไม่ไม่ไม่
กินเนี่ยมากินเนี่ย
thank you โอ้ เจ้าช่วยชีวิตข่อย อะไรอ่ะ มันไปแล้ว
แล้วเขาเซิร์ฟมาอย่างนี้อ่ะโอ้
นี่ไงขึ้นตรงนี้มันไม่น่าจะอันนี้ปะ
โหลดอยู่เปล่า มันโหลดอยู่วันนี้อ่ะโอ้
โหลดอยู่ โหลดอยู่โหลดอยู่แป๊บนึง
ตบมันก็ตบไม่ได้อีก มันกลับบ้านมันคืนแล้วมั้ง
ดูนั้นมาทำให้ใจฉันไว้
มันมามันมานี่
เออเออเจอแล้วสินะคุณ
<laughs>
NZR
มันมานี่
เอ๊ะ
มันมานี่
เอ้ยมาถึงมีปืนพกโอเค โอเครู้เรื่อง
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
นะเอ้ยเจ๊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  จะยอมตายคนหนึ่งแล้วไปเอาของไหม
อีเหี้ยตบถึงอีก
ยอมตายคนหนึ่งแล้วไปเอาของ
อ่ะฉันตายก็ได้ แต่เดี๋ยวนะขอไปตายใกล้ๆที่เกิดได้ปะ
อี อีอี
มึงตามกูมาทำไมไอ้โล้นโอ้ยอีเหี้ย
ของเจ๊ มันจะเป็นของผมแล้วนะ
เหี้ยเหี้ย เหี้ยวิ่งไม่ได้โอ้มืดมืดหน้ามืด
ฟาร์มก่อนละกัน
อืมเออ
คุณรับโอเป็นการรับตีดีกดแท็บกดแท็บแล้วก็กดไอเนี่ยกดที่ขวาที่ชื่อเนี่ยแล้วก็กด
เออ
in accept อะไรอย่าง
กล้าคุงอะนะ
โอ้โอ้ใช่โอ้
ยอมรับคำชวนใช่ปะ
ใช่ใช่ คุณรับด
แกี
โอ
ใช้15,000ในการรีสปาว
เจ๊ไม่ต้องมาใช้
No load out
เอาตัวใหม่มาก่อนเอาตัวใหม่มาก่อน
นี่มาเก็บของมาเก็บกระเป๋า
ผีเฝ้าอะดิ
เออมา
เอ้า
อะไรไม่เราไม่ไปซื้อสกรรมเล่นกันวะ
สกรรม
กรรมมีอยู่แล้วตามกรรมนี่มีอยู่แล้ว
เอ้าคุณ
มาเหรอไม่อยู่เหรอ
NZR คุณเกิดใกล้มาก
เออเกิดใกล้มาก
<laughs>
เนี่ยเกิดตรงนี้เห็นว่าเรื่องเหลือง
ไม่รู้ว่าเก็บของไว้ก่อนไม่รู้ว่าเล่นไม่เป็นเดี๋ยว
โอเก็บมาดีโอมา
ขอลองก่อน
กว่า
เก็บของมาดี
พวกฉันจะเจอกันโอ้โหปาไปแบบ
มีแม็ก
โอ้แล้วบอลมันเฝ้าเลยเจ๊
<laughs> เก็บกระเป๋าให้ได้นะ
<laughs> มีเข้มไหมของเยอะจัดจัด
ทำตัวตายแล้ว อุ้ม โอ้
15,000 15,000แล้ว มีตอนไหนวะ เรามีแคนกันแล้วนะ
กดอะไรดูกระเป๋าอะ
เออ
ไอ
ไอใช่ไหม
ไอกดไอกดไอ
กดไอใช่ไหมโอเคกดไอละ
yes
อันนั้นคนละไอกัน
เออ
อ่า shit โอ้กรีดทำไมเนี่ย
เรียนแบบมอส บูลลี่มอส
กรีดเพื่ออะไร
บอสอะดิ
อ่า อะไรนะ
บูลลี่มอสเวอร์
ไหนวะเจ๊บูดี้อะไร
บูลลี่ไงไอเรียนแบบเสียงไอ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเห็น
แล้วมันใส่แม็กยังไงเนี่ย
เห็นเจ๊ โอ้โหแล้วบอสมันมาอยู่ตรงผมชิบหายแล้ว
อะไรมีพยาบาลมีน้
เดี๋ยวเอาปืนลงมาของแท้แล้ว
มาผมสายแทงละ
ำเออทำไม
PKM
มันเอาแม็กมาใส่ยังไงอะใส่ในช่องว่างเหรอ
นะ
ที่จะเปลี่ยนแม็กอะ
กด R ได้เลยนะถ้ามีลูกกระสุนอะ
หรอ
แม็ก
ทำไม
ที่จะมาใส่ในช่องว่าง
เออถ้าสมมติเราเก็บแม็กมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันแม็กไหนวะ
อ๋อ มันอยู่ที่
เออ
มันจะมีชื่อย่ออยู่ชื่อปืน
เหรอแล้วเราไม่เรามันอยู่ในกระเป๋าเราไม่ต้องลากไปไหนใช่ไหม ไม่ต้องไปลากไปใส่ในช่องสามสี่ห้าหกใช่ปะ
ทำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
เจ๊เก็บมาละ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ฉันอุตส่าห์
โอ้ยแล้วผมจุกไงผมจุกได้ไง
นี่แก๊สโซลีนเนี่ย113ถังเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เอามาให้เยอะจังวะ เอา med kit ไป เมื่อกี้ไม่มียา
สุนนะกระสุนมันกดดูที่ปืนได้อะฉะนั้นกดดูปืนแล้วมันจะเขียนระบุว่ากระสุนไหนมันใช้กับกระสุนไหน
เหรอ
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันขึ้นชื่อว่ากระสุนสตาร์แน็กมันจะใส่ได้ หลายปืนนะ
อ่า
ปืนขาว
<coughs>
นี่เริ่มดีเจ
เดี๋ยวเราไปทำคลิปฆ่าบอสกัน100ตัว ได้อะไรบ้าง <laughs> เหมือนสมัยก่อนไงเขาชอบทำกัน มันน่าจะมีกิจกรรมเหมือนเมื่อก่อนนะ
เจ๊ละลายกัน
ที่แบบว่าเก็บหมวกกี่อันกี่อันแล้วก็ไปแลกของอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยจะซอมบี้ตัวลากอ่ะมาเด้มาเด้เออเออ
ฉัน
เออไปร้านเราจะแตก
เออเออเออ
อ้าว
เออ
เหรอ
เฮียเอาของลงก็
เฮ้ย เรือรถอย่างไว
เอาลงไม่ครบอีกโอ้ย มีดเมิดอะไรก็ไม่ได้เอามา
นี่มีบรรณหูดให้
เฮ้ยใครอะใครอะใส่เสื้อสีขาววิ่งอยู่นั่นน่ะ ใครวะ
เฮ้ยอ๋อกดตัวเอ็นเนาะอ๋อกดตัวเอ็น
ใครวะ
<laughs> อันนี้ขอบเป็นภาพบุคคลที่หนึ่งเลยนะ
เอ๊ะ
ไปเอาของยัง
เราก็เจอกันแล้วสินะเอาแล้วเจ๊
อ๋อไปในพาเลท
กระเป๋าใหญ่เนี่ย
นี่ฝากด้วยเอาเพื่อนมาให้เนี่ยสามสี่ตัววิ่งตามเนี่ย
โอ้อะไรโอ้
มาเด้
ไหนวะเจ๊อยู่ไหนวะอ๋อตอนนี้
ฉันไม่มีมีดด้วยเอาของลงก็ลงแบบอะไรวะ
อะไรเอาอ๋อพีเคมา
เฮ้ยเออยังคมยังคมบอกเลย
นี่ไงไม่เก็บชาร์จไปอ่ะเนี่ย
เออ
ชาร์กไหน
เออเป็นอะไรแตกอ้าวอย่า
วันนี้วันนี้เอออันนี้
โอ้
แล้วกลัวเปล่าเออกลัวหรือเปล่า
จะแตกแล้วตัวแดงนะ <laughs> เลือดแดง
กลัวหรือเปล่า
โอ้ได้ฮิวให้โอนี่เป็นเชอริว ในเกมนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้แล้วจะเดินหนีไปไหนจะฮิวให้โอ้จะดีดี
เอลตีก็เอาตีกันเลือดลดได้เหรอ
นะ ไม่ลด
ไม่ไม่ในตี้ไม่เป็นไรในตี้ไม่ตาย
มันแค่ ในตีไม่เป็นไร
อ๋อโอเคโอเค
แต่ถ้าออกตี้อะ
เฮ้ยคน
ออกตี้ก็คือตาย
มันมีคนด้วยเหรอ
สวยแตกสวย
เฮ้ยมีคนด้วยเหรอ
สวย
เดี๋ยว <laughs> ในเซิร์ฟมีสามคน
สวย แตก แตกสวย
เออเพื่ออะไรไม่รู้
แตก นี่ไงซ้อมไว้ก่อนเจอคนแล้วตั้งโล่เนี่ย
อืม แล้วเธออีกแล้ว เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ไหนบอส
สวย นี่อยู่นี่เจ๊นี่ตรงของเจ๊อะ มายิงมายิงเจ๊มายิงอ่ะเจ๊ต้องมายิง
ขอ เออ เออ
จะได้มีของ เร็วเลย
นี่มันมีบาดา
ไม่งั้นไม่ให้ ถ้าไม่ยิงบอลให้ตายไม่ให้ของก็นั่นเองเดี๋ยวดู
เจ็ด เนี่ย
กระเป๋าอ่ะ
คุณนัดมาสิคุณนัด
กระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยวมันมี
โอ้ไปนะมาดูดีมาดูบอลดี
กำลังสับสนอยู่เปิดอะไรเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
โอ้โอ้อย่าวิ่งนะถ้าซอมบี้อยู่ใกล้ๆอย่าวิ่ง
อุ้ย
แล้วผีก็หนี
ต้องทำไงหมอบอ่ะ
เกมนี้ถ้าผีอยู่ใกล้วิ่งเลยกล้าบอก
โอเคโอเค ได้ได้ได้
ไหนอะ
อะไรเจ๊
ไหนอะ
เอาบอสไปไหนวะ บอสอีกอะ กลับไปอยู่ถิ่นมันแล้ว
น้องกลับบ้านแล้วเหรอ
เองก็เล่นตูตีเลยนะ
ถ้าเอเคโอ้
ปืน
เอกระสุน
อะไรวะมีแม็กตั้งเยอะ
เฮ้ยเอา
อะไรอ่ะ
บอสเจยิงเจยิง อ้าว
อยู่เฉยๆสิ
น่าระวัง
เอ้า
ปืนอะไรกันนี่
ขึ้นที่สูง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 ก่อน โอ้โอ้
นี่มานี่
นี่บอสอยู่นี่ระวัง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 ไม่ได้จ้า
นี่อะพี่เอาเองพี่เอาเอง พี่เองพี่เองพี่เอง
จะตายจะตาย
อุ๊ยอุ๊ยยิงเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เออเจ๊ เจ๊ยิงดิเจ๊ เออเนี่ยของนั่นเก็บ
เออเก็บแต่
ไอ้ปืนนี้ไป
อะไร
นี่ของปืนนี้เอายิงบอส
ไม่ของมันเยอะจังเลยวะ แล้วกล่องเก่งมันมีในตัวมันเปิดยังไงเนี่ย
ไหนทิ้งกล่องมัน
เออ
นะทิ้งกล่องมาดีผมมันคือกล่องอะไร
เอาเป่ามา
อยู่ไหนวะเนี่ยกล่องอะไรวะ
กล่องอะไรอะ
ไม่รู้
ไหนขอดูก่อน
กล่อง
กล่อง
กล่องอันนี้อะดิ
อ๋อ
ขอไนท์ด้วย
อะไรอ่ะ อ๋อเป็นสัญญาปืนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อคอนแทค
เออเบื่อ
เนี่ยภารกิจเป็นภารกิจ
ไว้เซ็น
ใครจะเอาอ่ะมันจะได้ของถ้าทำภารกิจอ่ะ
ใช่มันคือภารกิจ ภารกิจอันนี้ก็คือ
โอ้แล้วไม่เก็บชุดเต็มมาเจ๊โอ้
ภารกิจอันนี้คืออะไรอะซอมบี้วิทก็คือฆ่ากับปืน FN อะ ฆ่ากับปืน FN
โอ้กินเลือดอะไรเนี่ยกินแตงโมเดี๋ยวกินแตงโม
50,000ตัวใครจะไปฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่
อะไรวะกินไม่เห็นเพิ่มเลือดเลยโอ้
ยาเท่านั้นนะ
ยาเท่านั้นเหรอโอ้กินนมไม่เห็นเพิ่มเลือดเลย
ใครเลือดไหลอะแกเลือดไหลนะนะ
เหรออ๋อ
เนี่ยนี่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 
เฮ้ย
ชิบไก่แล้วชิบไก่
อ้าวแล้วทำไมเลือด
นี่ไม่มียา
แล้วทำไมเลือดมันลด
กล้าดิ
โอ้เลือดมันลดตลอดเวลาโอ้
ไม่มียาโอ้
โอ้เลยโอ้เลย13% 12จะตายแล้วนะ
ใครใครไม่มียาใครไม่มียา
ไม่มียาผมไม่มี
ไม่มียา
นี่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 
ยา เดี๋ยวฮิวไว้ก่อนดิผมไม่มียาเนี่ยยาหมดแล้วเนี่ย
ตายตาย แตกแน่แตกแน่เฮ้ยกระเป๋าอะไรวะ
อ่ะ
กล่อง
เอานี่
ไหนกระเป๋า
อะไรอีกเนี่ยกล่องอะไรวะ
อ๋อกล่องอ๋อนี่กล่องซ่อมกล่องซ่อมซ่อมของ
เอาเมดคิดไป
แล้วทำไมแม็กมันมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันใช้ไม่ได้เลยวะ
คนละอันคนละอันเมดคิดฉันเอามาแค่นี้แหละเพราะมันไม่มี ยาเหลือแค่นี้แล้วนะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ต้องไปหายาใช่ไหม
คุณน่าเอาขึ้นมาปั๊มเอาไว้เลขสามก็ได้เอาไว้เลขสามแล้วก็กดเลขสามย้ำๆอ่ะ กดเลขสามสองครั้ง
เอ้ยเอาไอ้ที่ตีมาให้หน่อย
เอออยู่นู่น
ไหนอยู่ไหน
มองแค่กระเป๋ามาเพราะว่าเดี๋ยวบอสตีตาย
โอเค thank you เฮ้ยแก้ว คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย
อะไรวะกระสุนมีแค่นี้รอดไหมเนี่ย
แต่ด่านไอ้
เอเคก็
ด่านนี้หาของง่ายอยู่
อ๋อตีผมไงเนี่ย
ได้ได้อยู่ อ๋อนั้นปืน AK ไอ้มันใช้กระสุน AK อ่ะมันเขียนเลยว่ากระสุน AK แต่อันเนี้ยใช้กระสุนสตาร์เน็ต
ร้อนไหมเดี๋ยวพัดให้
เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไง
ไม่มีกระสุนปืนสั้นเลยเว้ย
จะไปเป็นแม็กคีธรรมแสง
อ๋อ มันไม่มีเลย ให้แม็กมาตั้งเพียบเลยใส่ไม่ได้ครับ
เอ้ยเราหารถยังไม่เจอเลยนะ แบบเนี้ย
ไม่มีแบบเนี้ยไม่มีรถ
โอเค
กูมาสัมผัสโลกกว้างดีโอ้
รวม
โอไม่น่ามาดีโอ้
โอ้ โอ้ โอเคนั้นก็ไปแล้วนะจะไปนอนละพรุ่งนี้เข้าเช้า
โอ้เชิดเพื่ออะไร
โอเคขอไปนอนก่อนละกันสวัสดีครับ
เชิด
โอเคครับ
โอ้กดดีๆโอ้
เอาละ
หุยหุยเออแกมันมีขามันเหมือนแมงมุมมันเหมือนแมงมุม
เจ๊เจ๊ ไก่ละไก่ละ
ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนยังไม่ได้เปลี่ยนปืน เฮียตบกูนะหูห
มันตูบโอ้โหตบแรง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 ูจัด
ตบที ห หูมึงมาตอนไหนมึงทำไมไม่บอกกูก่อน เข้าไปในบ้านได้ปะ
ไม่รู้ดิ
จุกมันจุกมัน จุกมัน
เจ๊เจ๊จุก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 
จุกมันเออเออเออ
โอ้โห
ฉันยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลย
เออ
เงินไม่พออีกตายเปล่า อีอะโคตร
ไปแล้ว
อีอะโคตรน่ากลัว เงินไม่พอเกิดอีกโอ้ย
แต่มันอึดมากเออพูดถึง
อืม น่ากลัวมากเลย
ก็ไม่ได้อะไรอยู่คนเดียวบางทีก็ดีจิกว่าชิวๆเบบี้
เอาชิบหายอีกมืดตึ๊ดตือ
แต่ความสนุกสนาน
ก็เดินไปไม่ได้ดูแผนที่ไง แล้วมันมาพอดีมันโจ๊ะจะพอดีเมื่อกี้
ดูเลย อ่า แล้วผมเอายาไปให้
โอเค
เอาไปสัก100 อัน
โหมีเยอะจังวะ
ก็ตอนนั้นได้ VS มาไปแลกมา
ไปแลกกับใครอ่ะ
แลกกับฝรั่งนั่นแหละ
<laughs>
มันได้มา DX มา2,000 อันตอนนี้เหลืออยู่1,000 อัน
เอาละค่ะ
เอาไปสัก 15 อันดีกว่าเผื่อบอสตอนนี้มันตึง
เราจะกลับไป หาน้องบอสอีกทีหนึ่ง แล้วเอาของมาเนี่ย
เดี๋ยวฉันนั้นรักผู้ชายกัน
ตลอดเลย เดี๋ยวหาอะไรตีก่อน
ดีว่า หมวกเมียตายเอาไปแล้ว มีเคมน่าจะพอ
กระเป๋าจ๋าอย่าหายนะ ฉันชอบเธอ
แม็กพีเคมเท่าไหร่ แม็กพีเคมโอ้ 6,000
ฉันชอบเธอนะกระเป๋า อะไรนะ อะไร6,000วะ
แม็กพีเคม6,000 6,000 6,000 ดอล มา แม็กหนึ่ง
ฉันตายตรงไหนก่อน
อ่ะเผื่อไว้อีกเอา ปืน ไอแมนไปด้วยไหม ไป
ฉันตายตรงไหน
ไม่เอา
อ๋อนี่ไงของฉันเจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วจ้า
แล้วไม่เจอบอสเหรอ่ะ
ไม่บอสไม่รู้มันไปไหนละ กระเป๋าใส่กระเป๋าก่อน
ดีช่องเบื่อหายมีต้องตัวตัวไว้ มาผมแบบแน่นมากอ่ะ บอกเลยว่าแน่นอ่ะ
ไปยืนตรงไหนวะ ที่มันแบบบอสจะไม่ตีอ่ะ
รู้ว่าเจออะไรจะได้เกิดมีผู้ชายมา
เมื่อกี้ใช้ซอมบี้ อะไรก็ไม่รู้ แต่มันไม่เห็นมี emotion อะไรเลย
จอดทางรัดเบาเบา
มึงอยู่ไหน มึงมานี่สิ ตายอีกแน่เลย
เกินที่แวว่า
เฮ้ย ได้ยินเสียงมัน
เดินแต่ไปทางช้าง คุณเจ๊ ยิงแล้วเหรอใครยิงอ่ะ
เฮ้ยแกฉันเอง
เจ๊ยิงใช่ปะ
ฉันว่าฉันจะไม่รอดอีกแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หาที่สูงได้ว่ามันขึ้นได้ตรงพุ่มไม้อ่ะผมขึ้นมาอยู่แต่ตาไปกินนะ มันจะมีพุ่มไม้สองชั้นอ่ะ เจ๊รับตี้ก่อนรับตี้ก่อน
ฉันไม่มีมือทำอะไรแล้วตอนเนี้ย เอ๊ะมันวิ่งมาแล้ว เอ๊ะ
ไอ้เจ๊วิ่งอยู่ไหนวะ
อยู่ที่เดิมที่ฉันตายอ่ะ มันจะขึ้นมาบนบ้านปะวะ
ขึ้นไม่ได้ อ๋อหมายถึงบ้านชั้นสองอะเรามันขึ้นได้ดิ หรือเปล่า รอดเปล่ารอดเปล่า
ฉันกำลังจุกมันอยู่
ไหนวะเจ๊ไหนวะนี่นี่นี่เจ๊เจ๊เห็นบ้างข้างหลัง ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เย้ย เย้ย
วิ่งมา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 
วิ่งไปไหน
วิ่งวิ่งว่าล่อมาให้ผมเนี่ย อีเวนมาดิ
อีเหี้ย เหี้ย
ตบปะมันตบปะเนี่ยมันวิ่งช้ามันยิ่งกว่า
ไม่ตบไม่ตบไม่ตบ
เจเจกระโดดข้ามกำแพง โอ้แล้วก็สุนมันกระจายจัด <laughs> จุกจุกเจจุก
เฮ้ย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  เฮ้ยมันไปหาละ มึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมา อีผีเวน โอ้ยโหลดอีกเอ้า ตายแล้วเหรอ
อู้ ยัง โอ้ยเอ้า โอ้แตกเลย
ตาย
โอ้
ตายแล้วมันตายแล้ว ดอกเพี้ยอะไรเนี่ย
ดอกปะดอกของดีปะ
มัน drop การ์ดเว้ยมัน drop การ์ด common key rare card แล้วก็ ฉันยิงโดน
โอ้แต่มัน
แล้วก็
เป็นบอสที่แบบโคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
เออนี่แล้วก็ได้ rare card แล้วก็ได้กุญแจอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้หมวกกันน็อก ได้ SVD แค่นั้นแหละ
อ๋อแปลว่าไอ้พวก rare card ไอ้บอสตัวนี้มัน drop ของนี่มันจะเอาไว้เปิดกล่องอะดิ
ฉั นเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ฉันยิงโดนแกเหรอเมื่อกี้ ฮะ
ไม่ผมโดนบอสตบผมจำได้
โอเคเพราะว่ามันขึ้นดอกจันเอตรงเมาส์อ่ะ
ตี้รับตี้เจรับตี้
โอ้ยมีตังค์เหรอ
ไม่ก็รอเนี่ยแหละ
อืม เราต้องไปหาคีย์การ์ดเว้ยเอ้ยเราต้องไปหาที่เปิดการ์ด
เกิดยังไกลแล้ว
ลองระเบิดอันนี้ก่อน ระเบิดยังไงวะ
อ๋อผมใช้ตังค์มานี่ว่าใช้มา15,000
เออใช้ตังค์อะดิ
ตังค์ก็ต้องใช้ เก็บไว้ทำป้า
Please item into quick slot
เพราะตามันหันไปเห็นชัดเธอตอน
วางยังไง
จะนอนไม่นอนลึกเธอมาไหลกันมา
วางระเบิดยังไงก่อนแล้วใครจะมาติดระเบิด
ไหนระเบิดไหน
เก็บคืนได้ปะ มันคืออะไรไม่ใช่ระเบิดอุ๊ย
เอา เอา เอา